สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับวันนิสา มิวสิคนะคะ สวัสดี FC ผู้ติดตามและชาว YouTube ชาวเครื่องเสียงรากหญ้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมีสินค้ามารีวิวนำเสนออีกรุ่นหนึ่งนะคะ สินค้าตัวที่ว่าก็อยู่ข้างๆนี้แล้วนะคะ คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่มิกเซอร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็น Power Mix นะคะสำหรับ Power Mix ตัวนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อ โปรยูโรเทค ค่ะ รุ่นนะคะ PMX นะคะ XP 6002 DSP นะคะ นี่คือชื่อรุ่นของเขานะคะ สำหรับ Power Mix ตัวนี้นะคะ จะเป็น Power Mix ที่มีขยายในตัวนะคะ แล้วก็มิกเซอร์ในตัวนะคะ สามารถเอาไปต่อตู้ลำโพงได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องใช้ขยายนะคะ เพราะว่ามันมีขยายในตัวอยู่แล้วนะคะ ส่วนกำลังขับนะคะอยู่ที่ 340 วัตต์นะคะกำลังขับก็ถือว่าดีมากนะคะ ก็สามารถขับตู้ 12 นะคะ หรือว่าตู้ 15 นิ้วก็ได้นะคะ ส่วน Power Mix ตัวนี้นะคะ มีเอฟเฟกต์แท้ในตัวนะคะ แล้วก็บลูทูธได้นะคะ USB ได้นะคะ ฟังก์ชันมาเต็มมาครบเลยนะคะ มี EQ ในตัวด้วยนะคะ ใครที่มองหานะคะ Power Mix ราคาเบาๆนะคะ ก็แนะนำได้นะคะ ตัวนี้สำหรับตัวนี้จะมีอยู่ 6 Channel ด้วยกันนะคะ เป็น Power Mix รุ่น 6 Channel นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องชมพร้อมๆกันนะคะ และเราจะลองเทสเสียงให้ฟังด้วยนะคะ ส่วนราคาค่าตัวนะคะ เดี๋ยวรอ อยู่ท้ายคลิปนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากทราบราคาดูให้จบคลิปนะคะ แล้วจะทราบราคาค่าตัวกันจ้า ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวแกะกล่องให้ชมกัน สินค้าใหม่มือหนึ่งนะคะ รับประกัน 1 ปีเต็มค่ะ โอเคค่ะทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่กับ Power Mix ตัวนี้แล้วนะคะ จะแจ้งชื่ออีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้คือยี่ห้อของเขานะคะ โปรยูโรเทค นะคะ และตรงนี้เป็นชื่อรุ่นนะคะ PMX นะคะ XP 6002 DSP นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยนะคะ กล่องเขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ ที่จริงถ้าลูกค้าสั่งอ่ะ เราจะไม่ได้แพ็คไปอย่างนี้นะ มันจะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะคะ แต่นี่เราแกะออกมาจากกล่องนั้นแล้วนะคะ อันนี้คือกล่องของเขานะคะ จะเป็นสีนี้นะคะ เป็นของยี่ห้อ โปรยูโรเทค นะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ ข้างในเราก็จะเจอ Power Mix นะคะ นี่นะคะ ข้างในก็จะมีล็อกโฟมสองข้างอย่างดีเลยนะคะ แต่ว่า Power Mix นี่จะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมี power ในตัวนะคะ มีขยายในตัว เราต้องค่อยๆดึงออกนะคะ ถ้าเราดึงออกไม่เป็นแรงไปมันก็จะหลุดร่วงนะคะ มันค่อนข้างจะหนักนิดนึงต้องระวังนะคะ ออกมาแล้วนะคะ มีสายไฟให้นะคะเราใส่กล่องไว้ก่อนเนาะ มาชมหน้าตาของเขานะคะ ค่อยๆเอาออกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมันจะ กระแทก มันจะหนักนิดนึง เพราะว่ามันมีขยายในตัว เป็น power mixer นะคะ สามารถขับลำโพงได้เลยนะคะ ใช้ตัวเดียวนี่คุ้มเลยนะคะ เป็นทั้ง mixer และ power ในตัวนะคะ ส่วนลูกเล่นของเขาก็เยอะนะคะ มีทั้งบลูทูธได้นะคะ MP3 ได้นะคะ และก็มี EQ ในตัวนะคะ เอฟเฟกต์แท้นะคะ รุ่นนี้ กำลังขับอยู่ที่ 340 วัตต์นะคะ นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ สีสันก็สวยงามนะคะ ดูด้านข้างกันนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างจะเป็นหนาๆอย่างนี้นะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะเขาเรียก power mixer นะคะ ไม่ใช่ mixer ธรรมดานะคะ ถ้า mixer ธรรมดามันจะเล็กๆบางๆนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีพัดลมให้ด้วยนะคะ มีพัดลมให้ด้วย ปุ่มเปิดปิดก็อยู่ด้านหลังนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลอง test เสียงกันนะคะ เดี๋ยวให้ช่างต่อให้นะคะ ส่วนโปรแกรมเอฟเฟกของเขานะคะ มี 16 โปรแกรมนะคะ Power Mixer รุ่นนี้มี 6 Channel นะคะ หรือว่า 6 ช่องนั่นเองนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดเครื่องไว้รอแล้วนะคะ เราจะเปิดเพลงจากแฟลชไดรฟ์นะคะ มาดูฟังก์ชันหน้าเครื่องกันนะคะสำหรับ Power Mixer ตัวนี้มีทั้งหมด 6 ช่องนะคะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์แท้นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ Bluetooth นะคะ แล้วก็MP3 นะคะ มี Main RL ซ้ายขวาแยกอิสระนะคะ แล้วก็มี EQ นะคะ EQ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เสียงเอฟเฟกต์16 โปรแกรมนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเสียงเอฟเฟกต์กัน เราจะให้ฟังเสียงเพลงกันก่อนนะคะ เปิดเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้ฟังนะคะ นี่คือเสียงเพลงนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะลองเสียงเอฟเฟกต์กันนะคะ เดี๋ยวจะให้ลองฟังเสียงไมค์กันนะคะ ตอนนี้เราต่อไมค์อยู่ที่ช่องที่1นะคะ เอฟเฟกต์เบอร์1นะคะ
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ
ต่อไปเบอร์2นะคะ
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ
ต่อไปเบอร์3นะคะ
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ
ต่อไปเบอร์4ค่ะ
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
ต่อไปเบอร์5ค่ะ
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะลอง test แค่5เสียงพอนะคะ บอกเลยค่ะว่าเอฟเฟกต์เขาเสียงดีจริงๆค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะช่างสำหรับการรีวิวเสียงวันนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะทุกท่านเป็นยังไงกันบ้างคะเสียงเอฟเฟกต์เสียงดีไหมคะบอกแล้วนะคะว่ารุ่นนี้เอฟเฟกต์แท้แน่นอนนะคะและคุณภาพมาเต็มเลยนะคะส่วนสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากจะลองฟังเสียงสดๆกันนะคะเชิญที่หน้าร้านได้นะคะร้านเราอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครค่ะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะร้านทวีซาวบ้านหม้อเท่านั้นนะคะถ้าอยากฟังเสียงมาได้เลยนะคะมาลอง test เสียงมาฟังเสียงกันสดๆที่หน้าร้านได้นะคะส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะอยากทราบราคาค่าตัวนะคะค่าตัว Power Mixer ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทเท่านั้นนะคะไม่แพงอย่างที่คิดนะคะใครอาจจะคิดว่า 5-6,000 ไม่ใช่นะคะไม่ถึง 5,000 นะคะเพียง 4,500 บาทเท่านั้นนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะคะแอดไลน์มานะคะที่ ID Line 0870123898 นะคะหรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะคะเบอร์เดียวกันเลยกับ ID Line นะคะส่วนทาง Facebook นะคะก็วันนิสา มิวสิคค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องด้วยนะคะที่ช่องวันนิสา มิวสิคค่ะถ้าอยากดูคลิปไหนอยากชมคลิปไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สำหรับคลิปนี้ลาพี่ๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังก่อนจากกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย